ค่ะอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าสำหรับปี 2565 นี้ค่ะประเทศไทยก็ได้เป็นตัวแทนนะคะในเรื่องของการประชุม APEC ค่ะไม้พายค่ะก็คือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์นะคะได้ส่งมอบให้นายกรัฐมนตรีไทยเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการตอบรับค่ะไม้ต่อการเป็นเจ้าภาพการจัดการประชุม APEC ประจำปี 2565 นี้ค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
ไม้พายที่ทำจากไม้สนแดงหรือโททาร่าเป็นต้นสนสูงที่เติบโตช้าและเป็นไม้หายาก คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์จะส่งมอบให้กับนายกรัฐมนตรีของไทย เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการตอบรับไม้ต่อการเป็นเจ้าภาพจัดการประชุม APEC ประจำปี 2565 ซึ่งในอดีตไม้พายถือเป็นอุปกรณ์ที่ชาวเมารีใช้สำหรับพายเรือแคนนูเป็นหลักทว่าในยามสงครามอุปกรณ์ชิ้นนี้จะถูกนำไปใช้เป็นอาวุธสำหรับต่อสู้ ไม้พายที่มีลวดลายแกะสลักจะถือเป็นสมบัติชิ้นสำคัญสำหรับหัวหน้าเผ่าและเป็นของที่มีคุณค่ายิ่ง ส่วนโททาร่าถือเป็นไม้ที่มีคุณค่าและคุณสมบัติพิเศษ จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์สำคัญของขุนนาง ความเป็นหัวหน้า และความเป็นปึกแผ่นทางสังคม